โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ANUCHAนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับ ที่ เราจะมาเล่นเกมกันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ดูฉากไปก่อนนะครับ
Intoxicating power. Hey, hey, wake up.
Ay, ay, ay. Crawl out of one hole and into another.
You want to tell me what's going on here?
Americano, see? Now what brings a bloke like you to this part of the world? Oh, hey, easy, whoever you are.
Name's Leon. Came here looking for this girl. Seen her?
What, are you supposed to be a cop or something? Nah, you don't look the type.
Maybe.
Okay, let me guess. She's the president's daughter?
It's too good for a guess. Want to start explaining?
Psychic powers. Nah, just kidding with you, amigo. I overheard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church.
มาแล้วครับ ซอมบี้ ซอมบี้หรือชาวบ้านก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ ย
Then who might you be?
Me llamo Luis Serra. Used to be a cop in Madrid. Now I'm just a good-for-nothing guy who happens to be quite the ladies' man.
Why'd you quit?
Phew, Policia. You put your life on the line. Nobody really appreciates you enough for it. Being a hero isn't what it's cracked up to be anymore.
Used to be a cop myself. Only for a day, though.
I thought I was bad.
Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City on my first day in the force.
That is the incident with the viral outbreak, right? I think I might have seen a sample of the virus in a lab at the department.
มาแล้วครับ ต้องคอยกดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปุ่มให้
Do something, cop!
เรากด
After you.
เอากดเรียบร้อย
Now!
ปะลุยเร็วครับ
It's Leon.
ไม่ต้องดูฉากละ เก็บของครับ แย่ครับตอนนี้ เต็มทุกอย่างเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ ฝากไว้ก่อนครับ วางไว้ก่อน เอาให้มันเก็บ ผมว่าผมต้องขายของทิ้งละ
Over here, stranger.
โอเค เดี๋ยวเราไปขายของกับพ่อค้าก่อน
Got something that might interest you. <laughs> Got a selection of what are you selling?
ผมจะขายไอ้ปืนนี้ทิ้งนะเนี่ย ไอ้แมกนัมนะครับ ขายไปเลย
Is that all?
แล้วก็ปืนนะครับปืนแมกนัมเนี่ย
Thank you.
เพราะว่า
Ah.
มันก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะเพื่อนๆ
Thank you.
แล้วก็ช็อตกันขายทิ้งไป เพราะเรามีตัวนี้อยู่นะ ครับตัวโหด
Thank you.
แล้วขายอะไรอีก อันนี้ก็ควรขายนะ
Is that all?
อันนี้ก็ขายทิ้งไปเลย
Is that all? <laughs> Ah. Thank you.
โอเค น่าจะแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปเก็บของก่อน โอ้โห โล่งเลยครับ โล่งเลย จัดระเบียบอ่ะ ไป ลุย ตรงนี้ไอ้พวกชาวบ้านจะเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีจ้า โอ้โห แม่นไหม แม่นอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราวิ่งไปข้างบนนะ เดี๋ยวชาวบ้านมันก็วิ่งตามเองแหละ มันจะวิ่งตามหลังมาเนี่ยเต็มเลย โอ้โห เพื่อประหยัดนะครับก็ถ้าใครอยากประหยัดก็ใช้ระเบิดนะครับระเบิดเยอะมาก เคลี้ยงไปเลย ทำไมมันให้กระสุนไรเฟิลเยอะจัง ได้ละ อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกับซอมบี้มากนะครับ เดี๋ยวมันก็ตามมานะครับ โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย 4 ตัวนะครับ ระยะนี้ต้องใช้นี่ละ ช็อตกันนะครับ เพื่อหวังผลนะครับ หมดยัง น่าจะมาเรื่อยๆนะ เข้ามาป่ะ เข้ามาไหม เอา กินยาก่อน โอ้โหแม่นด้วย ครบแล้วครับตอนนี้ ไปแค่นี้ก็ผ่านแล้วครับ เอานี่มาใส่นะครับสองส่วน สวัสดีพวก drop ของเอาไม่ drop ตายเกลี้ยง นี่ต้องระวังกับดัก ตรงนี้จะมีของอยู่นะ นี่ตัวนี้ ตรงนี้จะมีปลานะครับ จริงๆก็ไม่สำคัญหรอกปลา เพราะว่าเรามีสมุนไพรเยอะแล้ว ถ้าเราโยนระเบิดแสงมามันก็จะเป็นปลาให้เราเก็บนะครับ จะเก็บตัวเดียวพอ ตัวใหญ่ ใส่ไม่พอนะครับ <laughs> ปลาตัวใหญ่มาก โอเค ได้ละ ปะลุยต่อ นี่ก็นกนะครับ ยิงตัวนี้ตุ้ม แล้วก็ยิงระเบิด โอเค นี่ไม่เอาไม่ใช่นี่หว่า ไม่มีของ เดี๋ยวเช็คก่อน นี่เห็นไหมมันมีของอยู่นะครับ รูปดาว ตรงไหนวะ เป็นรังนกเหรอ อ๋อ นี่ไง โอเค นี่ก็ง่ายนะครับ ขึ้นแล้วก็ซ้ายนะครับ ก็เปิดประตูได้ ได้แล้วกุญแจ กุญแจ มีอะไรซ่อนไหม ตรงนี้มีไหมในลิ้นชัก อ๋อมีนะครับ นี่เป็นจดหมาย ดูเรื่องครับ อ่านไม่ออก ก็ประตูนี้
You carry the same blood as us, it seems. Nevertheless, you're an outsider. Just remember, if you become unpleasant to our eyes, you'll face severe consequences.
What? Same blood.
อ้าว จบแล้ว โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ โอเค สวัสดีครับ